สปอร์ตซีดานที่ใครก็อยากครอบครองนะคะ อย่าง Honda Civic FB เป็นต้นไปบอกได้เลย วันนี้นะคะมีให้เลือกทั้งเกียร์ manual และเกียร์ออโต้เลย สวยทั้ง 2 คันนะคะ ชุดแต่งจัดเต็มมากๆเลย จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เป้พาพี่ๆชมกันค่ะ คันแรกของเรานะคะ ก็น่าใช้มากกับ Honda Civic FB เครื่องยนต์ 1.8 S ซีดานปี 2013 คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 279,000 บาท ผ่อน 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญา แต่ได้รถสวยมากๆ กระจังหน้าเขาคมนะคะ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ล้อแม็กคันนี้นะคะ ไปบอกได้เลยว่าสวยมากๆ เข้ากับตัวรถสุดๆนะคะ สีเทาออกน้ำเงิน ภายในคันนี้นะคะ สี two-tone สวยมากๆ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ออโต้ 1 บาน พวงมาลัยเป็นตัว multifunction นะคะ วิทยุเดิมโรงงาน AM FM CD AUX แอร์เย็นตลอดรอบคันเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เกียร์ออโต้ขับนุ่มสุดๆ มาพร้อมเบาะหนังสีเทานะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนั่งสบาย ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังของเรากว้างขวางมากๆขนของได้เยอะสุดๆไปเลยนะคะ คันที่ 2 ของเรานะคะ ก็น่าใช้ไม่แพ้กัน แต่คันนี้ไปบอกได้เลยว่าไม่ต้องแต่งเพิ่มกับ Honda Civic FB เครื่องยนต์อยู่ที่ 1.8 S ซีดานปี 2013 จะอยู่ที่ 299,000 บาท ผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา เพราะว่ากระจังหน้าของเขานะคะ มาในรูปทรงสปอร์ตไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ล้อแม็กสีทองเข้ากับตัวรถนะคะ เดี๋ยวไปพาชมพื้นที่ด้านในกันค่ะ ภายในคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำตัดสีครีมได้สวยมากๆ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นตัว multifunction นะคะ วิทยุเดิมโรงงาน AM FM CD AUX แอร์เย็นตลอดรอบคันแต่ได้เกียร์ manual นะคะ สามารถขับได้ถึง 5 speed ซิ่งซิ่งมันๆกันเลย เบาะหนังนะคะ สีดำสวยมากๆ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นั่งสบายพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ เก็บของได้เยอะสุดๆไปเลยค่ะ รุ่นยอดฮิตขับสนุกใช้งานได้จริงนะคะ คุ้มสุดๆ ต้องยกให้ Honda Civic FB บอกได้เลยนะคะว่า 2 คันนี้สวยมากจึ้งสุดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งของเขานะคะ หรือว่าภายในห้องเครื่อง บอกได้เลยว่าทางเรานะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านทั่วไทยกันเลย หากพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอย่าลืมกดทักแชทติดต่อหาเป้ได้ทุกช่องทาง เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ